อ่ะยกนี้ครับยกที่สามครับ ครึ่งทางของการแข่งขันครับ ความเข้มข้นนี่น่าจะมีขึ้นมาหลายชั้นแล้วครับอ่ะ เปิดฉากมามัดในก่อนครับเดอะค็อปแม่ทำท่าจะไปแย่งอาชีพของอินทรีดำซะแล้วครับ เปิดฉากในมานี่มัดในไปก่อนครับเดอะค็อป
อินทรีดำนี่พยายามจะเดินพยายามจะขยับเข้าหาแล้วนะครับจะเล่นวงในเดอะค็อปนี่ปกติก็เข่าวงในเหมือนกันนะครับไม่กลัวแล้วครับคอยขวางคอยล็อกสู้ด้วยนะครับเกมการชกดูนะครับว่าอินทรีดำเข่าอาชีพของแท้นี่จะตีได้หรือเปล่าตีไม่ถนัดกรรมการสตาต้องแยกก่อนนะครับมาเริ่มกันใหม่ครับ
นี่นะครับค่อนข้างจะแต่งตัวช้าวันนี้อินทรีดำครับ ต้องจับแล้วก็ต้องตีเร็วๆครับ มวยเข่านี่แต่งตัวช้าไม่มีประโยชน์ครับ เปิดหน้าเข้ามาครับอินทรีดำต่อยหมัดมาได้มาหนึ่งหมัดครับอินทรีดำ เดอะค็อปพยายามจัดสาวหมัดคืนครับยังไม่ได้ครับ เอาละครับซ้ายหน้าเบรกเกมเอาไว้อินทรีดำต่อยลำตัว วันนี้ดูว่ามีหมัดเข้ามาเสริมอินทรีดำก็ถือว่ามาถูกทางครับลำพังเข่าในอย่างเดียวไม่น่าจะเพียงพอครับวันนี้
เซียนมวยก็รอนะครับพออินทรีดำล็อกได้นี่จะตีได้เมื่อไหร่นะครับ ก็วงในล้วนๆนะครับไปเล่นวงนอกนี่ดูหลักเหลี่ยมเชิงฝีมือมวยเป็นรองอยู่แล้วนะครับมาเจอกับเดอะค็อปนี่นะครับโอ้โหคอยบวกทั้งศอกทั้งหมัดแรงๆด้วยครับเดอะค็อปไม่ตกใจนะครับยืนใกล้ๆนี่นะครับแล้วก็บวกโต้ตลอด อ่ะจะเป็นงานหนักของอินทรีดำหรือเปล่านะครับถ้าเกาะไม่ติด พยายามจะเบียดเข้าหามีหมัดนำไปก่อนด้วย
โอ้นี่ครับโชว์สายตาครับเดอะค็อป อินทรีดำเตะขวามาเดอะค็อปก็เกี่ยวซ้ายแล้วก็ทิ้งหมัดขวาครับเอาแล้วครับ อินทรีดำมัดในได้เดอะค็อปพลิกออกข้าง ล็อกมากระชากหักทิ้งไปครับ
โอ้โหหลักเหลี่ยมเชิง วงในนี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วครับบิดเหลี่ยมนิดเดียวนี่ล้มกลิ้งลงไปซ้าย โอ้ยโดนหมัดอีกแล้วนะครับดูว่าชกเรื่อยๆชกง่ายๆสบายๆแล้วนะครับเดอะค็อปหมัดหน้าคอยแย่แล้วก็แข้งขวาไหนก็คอยไล่แขนล็อกเอาไว้ ไม่ยอมให้อินทรีดำนั้นตีได้ง่ายๆแล้วครับ
ครับอยู่ในช่วงปลายยกที่สามครับอินทรีดำจะคล้องยังคล้องไม่ติดจะคว้าลมจะคว้าไม่เจอจับในมาเป็นทางด้านเดอะค็อปล็อกสะพายแล้วครับเด้งเข้าคว้ามา จับในอีกอ้าวอินทรีดำแน่จะมาจะมาแล้วท้ายโดนหักทิ้งไปในตอนฉากจบครับ
เรียกว่าเหลี่ยมวงในก็ไม่ธรรมดานะครับเดอะค็อป อ่ะมาดูนะครับอินทรีดำนี้แฟนมวยก็เร่งเร่งเร้านะครับให้เดินเบียดปล้ำในเอาเริ่มจะจับได้จะตีได้นี่เสียงเชียร์ก็รออยู่นะครับแต่ว่าต้องทำให้ต่อเนื่องพอจะตีได้นี่ก็ไปโดนพลิกเหลี่ยมล้มลงไปอีก เดินเข้าไปนะครับเดอะค็อปไม่หนีนะครับชกใกล้ๆเลยนะครับมีหมัดหน้าคอยแย่ไว้ แล้วก็ขวานี่คอยบวกอยู่ตลอดโอ้โหดูนะครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สี่ครับ
เดอะค็อปเตะซ้ายมาอินทรีดำพยายามจะมัดครับโอ้ยดักเสียบกับลูกนี้เดอะค็อป แทงขวาระวางแข้งซ้าย อินทรีดำมัดได้มัดได้เสียบมาได้มาหนึ่งดอกครับอินทรีดำ แต่โดนโอ้โหก่อนจากนี่มีทางด้านเดอะค็อปครับเด้งงามๆทิ้งทวน
โอ้โห ดูจังหวะของเดอะค็อปในนี่พอคล้องได้นี่หมุนเลยนะครับแล้วก็ดูเอาอินทรีดำชนอย่างเดียวมีหมัดนำไปก่อนแล้วก็ต้องปล้ำในต้องเบียดให้ติด ถ้าไปยืนคุยแบบนี้ก็จะเหนื่อยมาดูลูกขวางนะครับลูกขวางของเดอะค็อปเอาอินทรีดำก็เริ่มจะตีได้เหมือนกัน มาดูกันนะครับว่าเวลาจากนี้นะครับจะเร่งได้ทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าครับ
นี่ครับอินทรีดำเริ่มจะมัดได้ครับ เดอะค็อปล็อกบนอินทรีดำเด้งขวามาซ้ายมาเป็นชุดใหญ่ๆครับอินทรีดำเอาละครับทีมงานก็พยายามโบกครับบอกให้เดิน อย่าอยู่นอกอย่าอยู่ห่างครับอินทรีดำจะทำอะไรต้องรีบทำครับ
มีหมัดนำไปก่อนนะครับดูลูกขวางครับเดอะค็อปขวางแล้วก็หมุนออกข้างอินทรีดำก็เริ่มจะเด้งจะตีได้เดอะค็อปก็มีโต้ตลอดโอ้ยเอาแล้วครับเสียงเชียร์เริ่มมานะครับแฟนมวยนี่บนล็อกนี่เริ่มขึ้นเคงกันขึ้นมาแล้วนะครับถ้าเดินติดตัวตลอดโอ้แต่ดูจังดูจังหวะการล็อกของเดอะค็อปเอาบิดเหลี่ยมหักกิ้งลงไปเอาแล้วครับตอนนี้วุ่นวายไปหมดแล้วครับ
นี่แหละครับอินทรีดำนี่กระชากเดอะค็อปล้มกิ้งล้มหงายครับเอาละครับดูว่าความพยายามเริ่มจะประสบความสำเร็จครับอินทรีดำ มัดในตีปลายเด้งเข้าซ้ายมาเอาละครับแม่ เสียงเฮเสียงฮาจากบนล็อกก็พยายามเอาใจช่วยอินทรีดำครับ
โอ้โหเดอะค็อปนี่ในพอปั้มไปแล้วนี่เห็นนะครับว่าอินทรีดำมาแข็งแรงกว่านะครับวงในแต่ว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าเดอะค็อปอาศัยหลักเหลี่ยมพยายามจะล็อกจะไล่แขนแล้วก็หมุนตีแต่อินทรีดำแรงขึ้นมาเรื่อยๆแรงขึ้นมาเรื่อยๆโอ้ยเสียงเชียร์สนั่นเวทีไปแล้วครับ
นี่แหละครับกลายเป็นมวยถูกคู่กับมวยคู่นี้ยกที่สี่นี่อินทรีดำมันเร่งมาเตรียมสู้ครับ จังหวะนี้มาดูครับวงในเดอะค็อปเสียบขวาอินทรีดำขยมขยมแล้วก็เด้งเข่าขวามาครับได้มาคนละดอกคนละชุดครับ
ต้นๆนั้นดูว่าทำท่าจะช้าจะสู้ไม่ได้นะครับแต่ปลายๆพอเบียดปล้ำในได้เอาเดอะค็อป ก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงโต้แต่อินทรีดำไม่ยอมนะครับเบียดตลอดบดตลอดต้องใช้ ความใหญ่โอ้โหกระทุ้งเข้าไปดอกนี้ใครยุบใครย่นนิดเดียวนี่ถึงแพ้ได้เลยนะครับเพราะว่าทั้งคู่นั้นออกอาวุธแลกกันสนุกเริ่มจะแรงขึ้นมาเรื่อยๆด้วยครับอินทรีดำ
นี่นะครับไม่มีคำว่าแน่นอนครับเกมต่อสู้แบบนี้ครับเพลงขาโอ้อินทรีดำกระโจนมาแทงเข่าขวาเดอะค็อปมัดในโอ้อินทรีดำกระชากล้มไปเอาละครับเดอะค็อปเสียหลักล้มลงไปเอาละครับ แน่ตอนนี้ต้องบอกว่าก้ำกึ่งเหลือเกินครับมวยคู่นี้
โอ้โหสถานการณ์ชิงดำแน่นอนเลยครับมาถึงตอนนี้บิดลงไปอีกแล้วดูว่าเดอะค็อปต้นๆดูดีกว่านะครับพอโดนบทหนักๆทำท่าจะยุบจะย่นพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตัด
อินทรีดำนี่แรงขึ้นมาน่ากลัวเหลือเกินครับอ้าวจากหมัดนี้จับในครับอินทรีดำล็อกบนสู้เดอะค็อปก็ไม่ยอมครับเด้งเข่าขวามาได้มาคนละดอกครับอ่ะมาว่ากันต่อครับ
มียาฉีดมา ห้าหมื่น บาทนะครับโอ้โหให้กับเดอะค็อปนะครับสั่งเดินต่อยหมัดฟันศอกเบียดเข้าไปแต่ว่าอินทรีดำโอ้ยเริ่มจะกระทุ้งหมัดได้กระทุ้งเข่าได้หนักๆเหมือนกันเอามาดูนะครับอินทรีดำเองก็จะไปรับเยอะไม่ได้นะครับ
นี่แหละครับอะไรก็เป็นไปได้ครับมวยคู่นี้ครับอีกสามนาที วงในเดอะค็อปจับไม่ได้อินทรีดำชิงเสียบก่อนครับเด้งขวาแล้วก็ขวางเอาไว้ในตัว
โอ้โหเกมนี้พลิกไปพลิกมาสนุกเร้าใจเลยนะครับคู่เอก เอาดูนะครับล็อกเอาไว้แล้วก็ตีไปดูว่าเรี่ยวแรงจะลดน้อยถอยไปนะครับเดอะค็อปแต่ก็ยังพยายามฮึดอยู่ตลอดมียาฉีดมา ห้าหมื่น บาทด้วยครับ
นี่ครับเดอะค็อปยกนี้ต้องเดินครับ จับในมาอินทรีดำก็สู้ทุกเม็ดครับลัดล่างเอาไว้ครับอินทรีดำ แหมตอนนี้เดอะค็อปนี่ต้อง เรียกว่ารวบรวมพละกำลังในช่วงยกสุดท้ายครับ
โอ้โหพยายามจะเบียดต่อยหมัดกลายเป็นมวยฝีมือไปแล้วนะครับไม่ปะทะแล้วนะครับอินทรีดำได้ลูกแข็งแรงความแข็งแรงนี่ดูว่าเหนือกว่า ก็มาชกในเกมตั้งรับ ปล่อยให้เดอะค็อปนั้นเดินเบียดเข้าหามีหมัด เข้าไปนี่อินทรีดำก็ล็อกเอาไว้เลยนะครับเผาเวลาไปเรื่อยนะครับเหลืออีกหนึ่งนาทีครึ่ง
นี่แหละครับแม่ไปโดนอินทรีดำใช้เกมแบบนี้เดอะค็อปก็ดูว่าไปไม่เป็นเหมือนกันครับ จับในได้ก็จริงครับแต่จังหวะการเสียบการจับนี้เริ่มจะไม่เป็นใจครับ
ดูว่าเรี่ยวแรงมันลดน้อยลงไปนะครับจะทำอะไรก็คิดได้แต่ทำไม่ได้นะครับ พยายามจะเดินเข้าไปก็โดนล็อกเอาไว้ก่อนไม่ปะทะแล้วนะครับอินทรีดำโอ้โหคู่นี้นี่ ต้นๆดูว่าจะเหนื่อยนะครับแต่ว่าปลายปลายพอฮึดยกที่สี่ยกเดียวนี่เห็นเป็นเรื่องเลยครับ
นี่นะครับความพยายามนี่เห็นผลในยกที่แล้วครับ นี่ต้องเรียกว่าต้นๆก็คว้าไม่เจอครับอินทรีดำแต่พอเร่งเกมมาก็เป็นทางด้านเดอะค็อปครับสุดท้ายต้านไม่ไหวครับนี่แหละครับ ยกนี้ทางด้านอินทรีดำก็เลยค่อนข้างจะเรียกว่าชกง่ายๆครับ นี่แหละครับ อีกประมาณสี่สิบวินาทีครับพี่อาลี
มาถึงโค้งสุดท้ายของยกสุดท้ายแล้วนะครับยาฉีด ห้าหมื่น บาท ขอไม่ได้นะครับขอหมัดเดียวเหมือนกันแล้วนะครับมาถึงตอนนี้พยายามจะเบียดเข้าไป ล็อกเอาไว้ครับทำให้ เดอะค็อปนั้นออกหมัดไม่ได้ฟันศอกไม่ได้และที่สำคัญเลยคือเรี่ยวแรงดูว่าจะเกลี้ยงถังไปแล้วด้วย
โอ้นี่ครับ
โอ้โห
มาโดนเปิด
พยายาม
ดับเครื่องชนในช่วงปลายยกก็แต่ว่าเลขไม่ขึ้นนะครับเดอะค็อปตอนนี้ครับ คิดได้แต่ทำไม่ได้ครับเดอะค็อป อ้าวอินทรีดำตอนนี้ก็นี่แหละครับ อ้าวโอ้ยฟันศอกขวาครับเดอะค็อปยังไม่ขึ้นในช่วงสุดท้ายแหมเอาละครับหมดยกสุดท้ายครับหมดยกสุดท้ายโอ้นี่ครับอินทรีดำก็เป็นเพื่อนร่วมอาชีพครับ ก้มกราบเดอะค็อปครับ ต้นต้นนี่ใครก็ว่าอินทรีดำวันนี้ลำบากครับพี่อาลี สุดท้ายแล้วเนี่ยพอเดินเกมแล้วความพยายามสำเร็จทำได้ผลจริงๆครับ
ครบห้ายกนี่ดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับกรรมการรวบรวมใบคะแนนแล้วก็หันไปชูมือให้อินทรีดำศิษย์พนมทองนะครับเป็น